กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาพบกับแอดมินนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลซึ่งเป็นศึก ถ้วยใบเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับในเกาะอังกฤษนั่นก็คือศึก FA คัพนะครับ ซึ่งเป็นรอบ แรกนะครับโดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ เดอะโบโลนะครับสิงห์แดงมิดเดิลสโบรนะฮะจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้แข่งขันกันวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมเตะดึกสักนิดหนึ่งนะฮะตามเวลาประเทศอังกฤษคือ 2 ทุ่มแต่ตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์และก็สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ สถิติก่อนนะครับท่านผู้ชม เป็นสถิติ head to head นะครับย้อนกลับไปถึง 6 นัดหลังสุดนะครับ ต้องบอกว่า2ทีมนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะว่าโบโรหรือว่ามิดเดิลสโบรเนี่ยอยู่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เลยต้องย้อนกลับไปนานซะหน่อยนะครับเริ่มต้นที่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะครับ แมนยูนะฮะ บุกไปเอาชนะ มิดเดิลสโบรได้ 1-3 นะครับซึ่งศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนนัดแรกนั้นนะครับในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 แมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะ 2-1 นะฮะ แล้วก็เป็นศึกลีกคัพหรือว่าคาราคัพนั้นนะฮะเสมอกัน 0-0 แต่เป็นมิดเดิลสโบรเข้ารอบต่อไปได้นะครับโดยเอาชนะแมนยูชนะจุดโทษนะฮะ ส่วนฤดูกาลรองลงมานะครับต้องย้อนกลับไปปี 2008 ถึง 2009 นะที่ท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุมทัพนะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกมิดเดิลสโบรก็เปิดบ้านพ่ายกับแมนยูไป 2-0 นะครับแล้วก็ นัดแรกของฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ที่ท่านเซอร์คุมทัพอยู่นะครับแมนยูเฉือนชนะไป 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับและศึกฟุตบอลถ้วยลีกคัพนะฮะ ในฤดูกาล 2008-2009 แมนยูเอาชนะ 3-1 นะครับ บทสรุปนะครับ 6 นัดที่เจอกันหลังสุดเนี่ยแมนยูทำได้ดีกว่านะครับเรียกได้ว่าขี่เลยทีเดียวแข่งไป 6 นัดชนะไปถึง 5 นะฮะ ต้องย้อนกลับไปนะครับนี่คือสถิติ head to head นะครับแมนยูค่อนข้างขี่นะครับ เราไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไปดูสภาพความพร้อมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ว่ามีใครพร้อมลงเล่นบ้างนะครับโดยเจ้าบ้านแมนยูนะครับต้อง เช็คความฟิตอารอนวานปิซาก้านะครับแต่ในข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับบอกว่าน่าจะพร้อมนะครับส่วนอิลิกเบยี่นะครับเพิ่งกลับมาจากทีมชาตินะครับไม่น่าจะพร้อมนะครับ เมสันกรีนวูดนะครับท่านผู้ชมหมดอนาคตนะฮะเพราะโดนคดีความอยู่ตอนนี้ก็น่าจะบ่งบอกแล้วนะครับว่า ถึงแม้ตัวของนักเตะเนี่ยจะเก่งมากขนาดไหนได้รับฉายาว่า เป็นนักเตะแห่งอนาคตหรือ อาจจะเป็นนักเตะระดับโลกได้ในอนาคตแต่ว่าพฤติกรรม แย่แบบนี้ก็ไม่มีใครสนับสนุนนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะหมดอนาคตกับแมนยูนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ย ไปทำร้ายร่างกายแล้วก็มีคดีข่มขืนข่มขู่ฆ่าด้วยนะฮะมันก็คล้ายๆกับคดีของเบนจามินเมนดี้ของเชลซีนะฮะ ที่ตอนนี้ยังไม่หลุดคดีความมาปีหนึ่งแล้วนะฮะโดนเพิ่มข้อหาไปอีกครับโดยทางฝั่งของเมืองนอกหรือว่า กฎหมายของเมืองนอกค่อนข้างรุนแรงนะฮะ เมสันกรีนวูดนี้น่าจะหมดอนาคตนะฮะส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งต้องลุ้นนะครับทางด้านซ้ายนั่นก็คือลุคชอแต่ในข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่า ทางด้านเตเลสกับเฟสนั้นนะครับไปเล่นกับทีมชาตินะอาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสของ ลุคชอนะครับที่จะลงมาเคาะสนิมนะครับเพราะว่า ในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ย น่าจะหายแล้วล่ะนะครับนี่คือสภาพความพร้อมของแมนยูนะครับเรามาดูทางฝั่งของเดอะโบโลนะฮะมิดเดิลสโบนะครับก็มี นักเตะที่บาดเจ็บอยู่3คนนะครับก็จะมีมาคัสบราวน์นะครับแล้วก็ มาร์คโบล่านะครับบาดเจ็บไม่มีแน่นอนส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเจมส์เลอาซิลิกิ อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้ลงหรือไม่เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ นี่คือความพร้อมนะฮะของทั้ง2ทีมนะครับเราไปดู 11 รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับของแมนยูแล้วก็ของ โบโรนะครับโดยฝั่งแมนยูนะฮะเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเป็นระบบ 4-3-3 นะครับ ของรับลังนิกนะครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูจะเป็นดีนแอนเดอร์สันนะครับค่อนข้างแน่กองหลัง 4 คนนะครับทางด้านซ้ายเป็นลูกชอถ้าฟิตนะครับเซนเตอร์ใช้แฮร์รี่แม็กควาจับคู่กับวิกตอร์ลินเลิฟลาเฟลวารานจะได้พักนะครับส่วนทางด้านขวานะครับน่าจะเป็นโอกาสของอารอนวานปิสกาถ้าหากพร้อมลงเล่นนะครับ ส่วนตรงกลางนะฮะก็จะมีสกอตแม็กทูมิเน่นะครับยืนทางไปทางด้านซ้ายตรงกลางใช้ความเก๋าของเนียวยามาติชนะครับส่วนขวาสุดน่าจะเป็น ตำแหน่งของบูโน่เฟอร์นันด์ที่ขาดไปไม่ได้นะครับ นี่คือตรงกลางนะครับ ภายใต้ระบบ 4-3-3 มาดูแนวรุกกันหน่อยนะครับแน่นอนนะครับไม่มีกรีนวูดก็น่าจะเป็นโอกาสของ แอนโทนีอีลังกานะครับนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงคนใหม่ที่รับรังนิกชอบมากนะครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 2-3 นัดละนะครับส่วน ตำแหน่งหน้าเป้านะฮะ น่าจะเป็นโอกาสของมาคัสแรดฟอร์ดเพื่อจะเรียกความมั่นใจนะครับ ก็คงจะ ต้องให้โรนัลโดได้พักนะครับ ส่วนขวาสุดนะครับมาอีกแล้วโอกาสนั่นก็คือจาดันชันโชนะฮะอาจจะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะว่ารับรังนิกนะครับ ชื่นชอบนะครับเคย เคยชมนะฮะตอนอยู่บุนเดสลีกาเยอรมันฉะนั้น จะต้องโชว์ฟอร์มให้ดีนะครับสำหรับเจดอนซันโชนะครับหลังจากฟอร์ม หายไปในช่วงหนึ่งนะฮะ นี่คือ line up ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้ระบบ 4-3-3 ของกุนซือราล์ฟ รังนิก เรามาดูของฝั่งผู้มาเยือนครับโบโลนะฮะมิดเดิลสโบจะมาภายใต้ระบบ 3-5-2 นะครับ3-5-2 นี่ก็คือเล่น หลัง 3 นะฮะ <coughs> เราไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูครับท่านผู้ชมก็จะเป็นโจแลมลี่นะฮะ กองหลัง 3 คนนะครับทางด้านขวาเลยนะครับเป็นแพทริก แมคเคนรีนะครับ ส่วนตรงกลางนะฮะก็จะเป็นโซบัมบ้านะครับ อีกคนหนึ่งทางด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็น ดาฟรายนะครับ เดลไฟนะครับ ขยับมาที่ตรงกลางนะฮะทางด้านขวาสุดก็จะเป็นอีเลียนโจนส์นะครับ แล้วก็ขยับเข้ามานะครับ ตรงกลางก็เป็น ลิสลี่แม็กกรีนนะครับ ส่วนตรงกลางเลยนะก็จะเป็นแมตช์คลุกนะฮะ ขนาบข้างนะครับก็จะเป็น มาคัสเทเวเนีย แล้วก็ซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นนิวเทเลอร์นะครับ ส่วนแนวรุกนะครับใช้ ซูน่า2คนจับคู่กันนะครับนั่นก็คืออันไรสปอร์นะครับ จับคู่กับ ฟาลาลินส์โบโลกันนะครับ แนวรุกของพวกเขานะครับ2คนนะครับภายใต้ระบบ 3-5-2 นะครับของมิดเดิลสโบรนะครับ นี่คือคาดการณ์นะฮะที่จะลงสนามนะครับเราไปดูบทวิเคราะห์คู่นี้กันหน่อยนะครับของสื่อนะครับให้ใครชนะ สื่อก็ให้แมนยูนะครับเอาตัวรอดชนะไปได้ 2-1 นะครับ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่4นะครับโฟร์นะครับ ก่อนที่จะพักเบรกหนีหนาวได้สำเร็จด้วยการเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ โดยราฟาเอลขออภัยโดยรับลังนิกนะครับ แพ้แค่เกมเดียวจาก10แมตช์ที่ผ่านมานะฮะ ตอนนี้เนี่ย โดยปีศาจแดงนะฮะเรดเดวิลนะครับ สามารถ ยิงประตูได้เกือบทุกนัดเลยนะฮะ10 แมตช์นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีเกมรุกที่ดีนะครับ ส่วนด้านมิดเดิลสโบรนะครับ กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับ โดยพวกเขาเนี่ย ชนะ 8 นัดนะฮะจาก 10 เกมนะฮะ เนี่ยฮะเขาบอกชนะ 8 นัดจาก 10 เกมหลังสุดนะครับก่อนที่จะมาเยือน แมนยูนะฮะ แล้วก็มีโอกาสเลยนะที่จะไปเพย์ออฟนะครับเพย์ออฟในการเลื่อนชั้นนะครับ สู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดอะโบโลนะครับโบโลฉายาเขานะฮะสิงห์แดงโบโลนะครับ ฟอร์มดีเลยมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ส่วนโบโรนะฮะโบโรเขาบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่มาชนะแมนยูเนี่ย มันต้องย้อนกลับไปนะครับบอกว่าเป็นศึกลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพนั่นแหละนะฮะ เนี่ยฮะลีกคัพ ที่โบโรมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเขาบอกว่าปี โอ้ย้อนกลับไปนานเลยนะฮะ ในปี 2015 นะฮะที่มาชนะแมนยูนะฮะชนะจุดโทษที่ได้กล่าวไปข้างต้นในสถิติ head to head นะครับแล้วก็ โบโลมาชนะแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องย้อนกลับไปเลยปี 2004 นะฮะ ที่มี จูนินโญ่นะฮะ ลงเล่นตอนนั้นนะเอาชนะแมนยูไป 3-2 นะครับย้อนกลับไปนานเลยนะครับ โดยการยิงของจูนินโญ่แล้วก็ เดซเล่จ็อบนะฮะ ยิงชนะไป 3-2 นะฮะ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าลีกคัพนั้นปี 2015 เอาชนะจุดโทษไปนะครับ ก็เลย สื่อเรามองว่าแมนยูนั้นยังมีความเหนือกว่านะครับในเรื่องของ ระบบทีมแล้วก็ถ้วยนี้ต้องเอาด้วยนะครับสำหรับแมนยูนะครับเป็นถ้วยที่แมนยูก็หวังเหมือนกันนะครับเพราะว่า เป็นถ้วยเก่าแก่สุด FA คัพนะฮะโดยสื่อมองว่าแมนยูจะชนะไป 2-1 นะครับ ส่วนตัวแอดมินเองนะครับมองดูแล้วเนี่ย คือต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าแมนยูไม่เอาไม่ได้แล้วนะครับต้องมี ถ้วยเพื่อ สร้างความมั่นใจให้กับ ตัวเองนะฮะฉะนั้น ผมว่าแมนยูน่าจะใส่เต็มที่นะฮะดูจากการจัดทีมของรับลังนิกที่คาดการณ์นะฮะ ภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับก็ ดูแล้วนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้ด้วยการบดขยี้โบโรที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะฮะก่อนที่จะมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นชนะ 8 แมตช์จาก 10 นัดนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับ แมนยูน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้1-0สำหรับแอดมินนะครับเพราะไม่ต้องการที่ไปแข่งขันใหม่นะครับสำหรับแมนยูนะฮะ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้นะครับสำหรับศึก FA คัพนะครับฉะนั้น แอดมินให้แมนยูชนะ 1-0 นะครับแบบฉิวเฉียดและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับแล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับแมนยูเก๋ากว่านะฮะให้แมนยูชนะ 1-0 นะครับฉิวเฉียด